ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม บัดนี้ วันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ได้เวียนมาอีกวาระหนึ่ง ข้าพระพุทธเจ้า เหล่าพระบรมวงศานุวงศ์ มีความปิติเป็นล้นประมาณ ที่ได้รับพระราชทาน พระบรมราชวโรกาส ให้มาประชุมเฝ้า ทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สำนึกรู้อยู่เป็นนิจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มี ก็ด้วยอาศัยพระบารมีแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท คุ้มเกล้าคุ้มกระหม่อมอยู่เช้าค่ำ พระบารมี ทั้งนั้น เกิดแต่การที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงมั่นอยู่ในราชธรรม และทรงพระราชอุตสาหะ ปฏิบัติบำเพ็ญ พระราชกิจน้อยใหญ่ ให้บรรลุสุภผล โดยถือเอาประโยชน์สุขของประชาชน และความมั่นคงปลอดภัยของประเทศชาติเป็นที่ตั้ง จึงเป็นพระบารมี ที่พิสุทธิ์ไพศาล แผ่ปกคลุมไปทั่วแผ่นดินไทย ยังผลให้ชาวไทยทั่วหน้า มีความสุข ความเจริญ และสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณอยู่ตลอดเวลา ในมหามงคลสมัยนี้ จึงเป็นวาระอันประเสริฐ ที่คนไทย จะได้สนองพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยการร่วมกันแสดงความจงรักภักดี ให้ทรงมีพระราชหฤทัยผ่องแผ้วเบิกบาน ปลอดพ้นจากเรื่องรบกวนกังวล ข้าพระพุทธเจ้า จึงขอพระราชทานถวายสัตย์ปฏิญาณจากใจจริงว่า จะประพฤติตน ปฏิบัติงาน ให้เหมาะสม และถูกตรงตามฐานะหน้าที่ โดยยึดมั่นในเหตุผล ความรู้จักถูกผิด เพื่อทำรงไว้ ซึ่งเกียรติศักดิ์แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี และความเจริญมั่นคงของประชาชนและประเทศชาติ กับขอพระราชทานตั้งจิตอธิษฐานถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กับทั้งพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระมหากษัตริย์ในอดีตทุกพระองค์ จงพร้อมกันอภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงสมบูรณ์ ด้วยพระพระพรานามัย มีพระราชประสงค์จำนงใด ที่จะอำนวยความผาสุกมั่นคงให้แก่ประเทศชาติและประชาชน ขอจงสำเร็จ สุภผลดังพระราชฤทัยจำนงทุกประการ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
หลังจากที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกอย่างหน้าพระ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
บรมราช
นายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยคณะรัฐมนตรี คู่สมรส ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และประชาชนทุกหมู่เหล่า ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส กราบบังคมทูลพระกรุณาทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ถึงความปิติชื่นชมโสมนัสของปวงข้าพระพุทธเจ้าและอาณาประชาราษฎร์ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเกษมสำราญ มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ล้วนมีความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทหาที่สุดมิได้ และขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในอภิลักขิตสมัยคล้ายวันพระบรมราชสมภพที่เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งในวันนี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดอภิบาลบันดาลดลให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงประลาดร้างห่างไกลโรคาพยาธิทั้งปวง พระชนมพรรษายิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ สถิตสถาพรไพบูลย์ในไอศูนย์สิริราชสมบัติ ทรงพระเจริญจำรัสด้วยพระเกียรติคุณอดุลยยศ ปรากฏขจายขจรไปทั่วทิศานุทิศ ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญของอาณาประชาราษฎร์ตราบกาลนานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
และลำดับต่อไปนะคะนายชัยชิดชอบประธานรัฐสภาจะกราบบังคมทูลพระกรุณาถวายพระพรชัยมงคล
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในอภิลักขิตสมัยมหามงคลการ วันเฉลิมพระชนมพรรษาแห่งใต้ฝ่าละอองพระธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้า นายชัยชิดชอบประธานรัฐสภา และประธานสภาผู้แทนราษฎร พร้อมด้วยสมาชิกรัฐสภา ในฐานะผู้แทนปวงชนชาวไทย มีความปลื้มปิติยินดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ไต่ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้มาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมเกล้า น้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ในวาระ มหามงคลยิ่งนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส น้อมเกล้า น้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย และอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลพิภพ และพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระสยามเทวาธิราช สมเด็จพระ อุรพมหากษัตริราธิราช เจ้าทุกพระองค์ อีกทั้ง พระบุญญาบารมี แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่ทรงบำเพ็ญมา โปรดดลบันดาล อภิบาล และประทานพรให้ใต้ฝ่าละอองพระธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ พระราชหฤทัยชื่นบาน พระชนพรรษา ยิ่งยืนนาน สัพพโรคาพยาธิภัยพิบัติ และอุปัฏฐ อันตรายอย่าให้แผ่วพาน พระเกียรติคุณจำรูนจำรัดแผ่ไพศาล ทั่วทิสารอุทิศ สถิตเสถียร ในมหาสวรรค์ราชสมบัติ ทรงเฉลิมฉัตรเป็นพระมิ่งขวัญร่มโพ ร่มทองของข้าพระพุทธเจ้า และเหล่าพระสุขนิกร ตราบ ทิติรัตติการเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกทรงกิติจักกาบาท ผู้บัญชาการทหารสูงสุด พร้อมด้วยผู้บัญชาการทหารทุกเหล่าทัพ ทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ ทหารรักษาพระองค์ และทหารทุกเหล่าทัพ ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส ถวายพระพรชัยมงคล และถวายสัตย์ปฏิญาณ ขออัญเชิญอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า โปรดอภิบาลรักษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญ ร่มเกล้าปวงข้าพระพุทธเจ้า ตราบจิรฐิติกาลเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ